สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขารักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มีเวลา สักนิดหน่อยนะครับไปออกเทสนก นะครับซึ่งเป็นนกอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเอามาจาก ท่านสารวัตรนะครับซึ่งยังไม่ได้เทสเลยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับก็จะออกไปเทสหน่อยว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก็อาการก็ก็คึกดีอยู่ครับตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับก็มีครูมี อ่า ตอนผมเปิด YouTube นะครับครูอยู่ อยู่ข้างบนแล้วก็เอาลงมาเทียบครู นะครับก็ครู เน้นอยู่แต่ว่าทีนี้มาดูขนนะครับพี่น้อง ขนนี่ก็คืออยากแนะนำมือใหม่เช่นใหม่นะครับถ้าเกิดย้ายนกเนี่ยเราย้ายช่วงนกถ่ายขนนี่ นะครับบางตัวมันจะ หยุดถ่ายเลยนะครับพี่น้อง นะมันจะหยุดถ่ายไปเลย นะครับก็อาจจะทำให้ นกนั้นบางตัวถ่ายตลอดปีอย่างเงี้ยครับค่อยๆคำว่าถ่ายตลอดปีคือ ค่อยๆหลุดออกมานะครับไม่หลุดทีเดียว นะครับ แต่นี่ก็คือผมมาดูแล้วก็คือยังไม่เห็นขนใหญ่หลุด นะครับก็มีแต่ขนเล็กขนตามตัวนะครับที่หลุดร่วงออกมานะครับก็ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าอยู่ที่เดิมเขาอาจจะถ่ายขนใหญ่ก็ได้หรือไม่ถ่ายขนใหญ่ก็ได้หรือถ่ายเท่านี้ก็ได้ครับ ซึ่งมันเราไม่ทราบนะครับแต่มีปัญหาแน่นอนนะครับมีประเด็นแน่นอนนะว่า นกมันอาจจะ หยุดถ่ายไปก็ได้นะครับ หรือถ่ายปกติซึ่งมันบอกยากนะพี่น้อง นะครับเราต้องค่อยๆดูอาการของเขาไปนะครับเอาเดี๋ยวไงจะขออนุญาตนะครับไปเทสลองดูว่ามันจะผ่านไหมนะครับก็เลย ตั้งชื่อให้นะครับตัวนี้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเชียงยืน นะครับตัวแรกชื่อเจ้าสงกรานต์ไปแล้วนะครับตัวนี้เจ้าเชียงยืนนะครับก็จะออกเทสแล้วครับเอาขออนุญาตนะครับไล่นกนะครับเข้าพเนียดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่านะครับ นะครับพี่น้องครับจัดแล้วครับผมเจ้าเชียงยืนนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับผม ลงต้นมาได้ ประมาณสัก ห้านาทีนี่นะครับ ก็เปิดขันโยนแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเป็นนกปากเบาอยู่ ครับ เอาเดี๋ยวรอชมต่อไปครับผมก็ทีมงานนะครับมาลุ้นนกว่านกผมเหยียบแล้วว่างั้นนะครับไม่รู้ว่า
ตาเลี้ยงครับนี่ฮักค้อนเห็นมั้นี่
<laughs> เอาซีเมตรสวัสดีครับผมซีเมต
ครับ
ครับผมเป็นไงเอาเอาไม้ไปทำอะไรนี่
ตีหัวแล้วแหม่มเหยียบพะเนียดแหม่
โอ้ เหยี่ยวแล้วไอเหยียบของผม
แม่นครับ
เอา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  ไปดูไปดูเอ้านี่เส้นเกมครับอีกหนึ่งท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาเอาถุงกันเอาถุงกัน
ฮะ
เอาถุงกัน
สงผมสงสัยแต่นกออดนกขอดกับนกเอี้ยงละ
อืม
เพราะว่าตัวแรกมันบินเข้ามาซ่านทั้งในเด้
อืม
แล้วตัวที่สองมันบินนำมันไปไปเหยียบคือซ่านทั้งนอกพอดี
บ่นกเขาให้แล้วเห็นมันจับได้โดนแล้วมันจับอยู่นี่
ใช่ไหม
ต้นนี่
ครับ
แล้วนกนกมันก็เหียกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันสิย่างแล้วมันสิเหียกเรื่อยๆเรื่อยๆเหียกทีละคำสองคำจังซี่ล่ะ
เอานกต่อใช่ไหม
แม่นครับ
มันมันมันเบากว่าหรือหนัก
เบา
โอ้แสดงว่ามันมันมีออด
นกตัวนี้เอานกเก้งแท้ละ
ฮะ
เอานกเก้งแท้ผมว่า
ใช่ไหม
แม่นมันได้ดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆจนว่าบักเกียมว่านกอีหยังเต้นเขาเพราะแต่มันเต้นปุ๊บมันก็
มั่นใจ
โอ
เบิบเลย้
แต่ผมยังบ่มั่นใจว่านกเขาเด้อาจารย์
ใช่ไหมครับไปดูไปดูไปดูครับพี่น้อง
ตอน
ใส่แบบ ต่ำสุดเลยนะเพราะว่าเศร้ามันไม่ถึงนะครับเศร้ามันได้แค่นี้เอง
ใช่จริงๆผมบ่กล้าใส่ดอกอยากอายคน
นะครับ อ่า ฮะ
ใช่จริงๆบ่กล้าใส่เด้ผม อยากอายคน
<laughs> ทดสอบไงทดสอบว่าอ่าต้นบางๆมันจะเอาไหมนะหลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าเข้าพุ่มเข้าพุ่มหนาอะไรทีนี้ลองดู
เนี่ยลงสองทางอีกอาจารย์
นะครับ มันมันฝั่งไหนฝั่งทางนี้หรือฝั่งทางนี้เซนเมตรที่มันเหยียบ
ยุ่งยุ่งยุ่นนะครับรอตัวหนึ่งยังน้อยๆนั่น ฟังทาง
ฟังทางนี้แหละแต่ว่าฟังทาง้นั้นก็ลั่นผมว่ามันเนี่ยลั่นสองทางอะแต่ว่า
โอ
มันคือบ่เห็นนกมันนี่มาใกล้หรอก
อันเดีอยู่ไปปลายนั่นสงสัย นกขวาดว่านกขวาดกับนกเอี้ยงวะ
เออเอาเอาไปดูไปขอให้มันมัน
นั่นๆๆมาแล้วนั่นมาแล้วของแท้ ลงแม่ลงแม่
<laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวไปดูนู่นแหละใกล้ๆครับ
นี่ว่ะ เรียกว่ามันนกลงหากินทีแรก
ไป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 
ฮะ สรุปว่าเป็น
บ่มึงว่านกเขาเนาะ
เออ
โอ้นกเขาอาจารย์
นะครับพี่น้องมันมันมากินน้ำโอ้เห็นดินแล้วครับ
แม่นอีแม่นอีอาจารย์ใส่เลยใส่เลยบิน
ฮะ เอามามามาเอาให้เซนเกมเอาลงให้ นะครับโอ้มาแล้วครับผมเจ้าชิงยืน นะครับซ้อมครั้งแรกเลยนะครับนี่ อ่า
ว่าครูมันบินออกไปแล้วแม่นออกแต่บ่รู้ว่าตัวแม่ตัวเถิก
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินนะพี่น้องว่าผมอยู่ต่ำไง ผมอยู่ตรงเขาเรียกว่าบ้านบ้านเราเรียกว่าเป็นหลุมเนาะ
เป็นหลุม
<laughs> เออไปอยู่หาที่ต่ำๆเย็นๆอยู่นะครับ
โอ้นกมันมาลงกินน้ำ
อ่า โอเคครับนี่ เอาเดี๋ยวไปดูใต้ต้นนะครับ โอ้ นะครับมาสามคนเลยพี่น้อง
โอ้แมนเลย
อ่า เหยียบแล้วเหยียบแล้วนะครับนี่ เอาให้ใช่
โอ้ยฟังนั่นเกิดดีที่ดีอ่ะ ก็ดี
เอาให้เจนเจมเอาลงให้หน่อยครับโอ้เอา ติดแรงแล้วครับพี่น้อง
โอ้ขนกระจายเลย
อ่า
อ๋อสาวเลยเป็น มีของดีว่าไม่เละ
อ่าพี่น้องครับมาพิสูจน์หน่อยให้เซียนใหญ่พิสูจน์หน่อยโอ้
นกสองกุกว่ะ
มือ
ถึงเลี้ยว
มือไขว้หลังนะครับอย่างเท่เลยนะ เอาพิสูจน์หน่อย
ปวดเอวด้วยดูนี่
ฮะ
ปวดเอว
<laughs> มาดูตัวตนหน่อยครับพี่น้อง
ขากุ้งตายวะครับยังดิ
อืมอู้
แม่นอยานขากุ้งตายเด้
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะ
สีส้มเลยพี่น้องเนาะ
ขากุ้งตายนกตัวนี้
อืม
มีมีบัวแต้มมั้มีบัวแต้มมั้ไม่เลยดมดักด้วย
ขาขากุ้งตายบ่
อืม
อ่า
จักหน่อยคนละสิตายกูว่านี่ โอ้ปวดแห้งแต่ว่า
<laughs> เออใช่ใช่ครับโอ้ได้ได้ขากุ้งเผากุ้งตายอีกแล้วครับ
ขนาดลูกจะอู้หันนี่ล่ะ
อ่ะ โอเคมาแล้ว นะครับเจ้าอ่าเชียงยืนนะครับตัวแรก
อืม
ตัวที่เซนเม็ดชอบเลยใช่ไหมตัวนี้
แตกงามบ่
แม่นครับ
ครับ ตัวนี้แหละเซนเม็ดชอบ
งามยังเลยนี่งามกูมักแล้วงาม
<laughs> ง่ายมาเลย
งามขาวอ่ะ
<laughs> ง่ายครับ
บ่ดอก
ครับอ้าวโอเคเดี๋ยวปลดมาดูครับเผื่อมีของดี
โอ้ขากุ้งไตอีหลีนกน้อย
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมก็ เป็นนกถ่ายขนเนาะเซนเกมเนาะ
ถ่ายคนครับนี่
อ่า
คนคนใหม่ก็กำลังขึ้นเยอะ
อ่าขนกำลังขึ้นพิจารณาดู เบื้องต้นนะครับก็ อ้าวก็ประมาณนี้เอาไหนดูขาว่าขากุ้งตาย นะครับออกส้มๆอยู่เนาะ
ส้มๆ
อ่า
ใช่เลยครับ
หันบ่สมหันสมบ่พอไปเฮียนมันด้วยเสียบักนาวสิ
นี่ <laughs>
หูหูปะโกนหูปะโกนนกด้วย
เออเอาโอเคครับพี่น้องถือว่าผ่านนะครับตัวแรกก็ ออกครั้งแรกนะครับสำหรับเจ้า เชียงยืนนะครับตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเชียงยืนนะเซนเม็ดก็
ครับ
จองแล้วใช่ไหมตัวนี้
ครับสิไปเอาอยู่ประมาณวันที่ห้าวันที่หกนี่ล่ะบ่เกินวันที่ห้าดอก
เพื่อยังเกาะ เพื่อไป นกไม่ปกติเพื่อเป็นสิริมงคลปล่อยว่าแม่นติได้ตัวแรก
อ่า
ว้ายพ่อเอ๋ยปล่อยตัว ไปอยู่นี่ก็สิพอสามเดือนแล้ว
<laughs> เอาโอเคครับผมมาแล้วครับผมเอารอดูก่อนต่อไปทีนี้ผมก็จะไปใส่ อ่าพุ่มลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงเท่านกตัวนี้นะครับดูต้นใส่ต้นหางนะครับเป็นต้น บางๆก็เอาดีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลองไปใส่ต้นต้นหาดูครับพี่น้องว่ามันจะขันไหมนะครับ
เอานี่ห้องนี่เอาไปเรียนมาไปเรียนมา
<laughs> อะไร <laughs> ใส่ตรงนั้นใช่ไหม
แม่นแม่นเอามามา
จนอุ้มบ่
เอาแล้วไม่เศร้าเหรอซัดทิ้งเลยใช่ไหม
บ่เอาดอกเสาบ่ใส่
<laughs>
เอาที่นี่ท่านี่ผมก็ใส่เลย
เออเอาเอาเอา
ไปงัดเขาไปมึงอีกครับ
อืม
ขอขอ
ครับเกมก็ ไม้เศร้าหักว่าอย่างนั้นนะครับ พี่น้อง โอ้ หักหักตรง ท่อนไหนเช่นเกมท่อน
หัวเลยครับ
ท่อนหัวเลยใช่ไหมโอ้
ครับ
ครับพี่น้องดู มันหักแล้ว <laughs> จะใส่ได้ไหมนี่ทีนี้
ลองดูนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ปีนแล้วครับทีนี้
ก็ต้องปีนใส่ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้เป็นเจ้าไหนเจ้าไอ
นกดินครับ นก
โอ้เป็นนกต่อดิน
ใช่ครับ ก็เลยถอด
อ๋อเล่นเล่นได้ทั้งดินทั้งพะเนียด
ครับ ตัวนี้ ก่อนจะถอดไม่ได้นอนครับ ไม่มีเวลาไปนั่งเฝ้า
อืม โอ้ใช้ไอ้นี่รัดเลยเอาเลยใช่ไหม
ครับ สาย cable tie
อืม นี่แหละท่อนท่อนไอ้หัวมันที่หลุดหลุดไปแล้วใช่ไหม
ครับ มันแตกเลยครับ
อืม
ผมเจียมัน มันก็เลยบางมา
ฮะ โอ้ไปเจียตรงนี้ออก
ใช่ผมถอดออกสามท่อน
โอ้ยมันก็หักนะสิมันเพราะว่า
มันเลยบางครับ
ปกติมันก็บางอยู่แล้วทีนี้ยิ่งไปเนี่ยครับไปเจียตรงนี้ออกยิ่ง
ครับ
ยิ่งบางไปเลยนะครับ
เพราะว่ามันมันเท่ากันกับรูท่อพอดี
ต้องต้องหาไม้นะครับไม้ไม้เหลาเหลาไม้
ยัดใส่แล้ว
เออยัดใส่ดีกว่า นะครับอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ไปตัดแบบนี้ก็คือจบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหัวน็อตนะ
อืมน่าจะ
ใช่
สงสัยจะได้ดาวใหม่แล้วมั้ง ถ้าสำหรับ
โอ้เข้าขอนแก่นนี่ไปยากครับช่วงนี้กลัวอันตราย
อ๋อเออเออนี่ตัดออกอีกเนาะตัดตรงนี้ออกอีกตัดออกแล้วก็เอาไม้นะครับไม้
ร้าน
ยัดใส่พอดีมันจะพอดีอยู่ โอ้อันอ้าวอันนี้เอา เออมันจะแตกไปเรื่อยนะสิผมว่า
โอ้ มันแตกไปเรื่อย
ใช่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 มันแตกไปเรื่อย อ่ะ เอา ก็เดี๋ยวลองปรับวิธีอยู่เนาะ
ครับหาวิธีดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ปีน
เป็นเกมเนาะหาเอาถ้าไม่ได้จริงก็ต้องปีนนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งน้ำจิตน้ำใจนะครับมิตรภาพนะครับที่ มีนะครับในทีมงานนะครับเซียนเกมก็ นำของมามอบให้ <laughs> ให้ผมว่าอย่างนั้นนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอนะครับขอบขอบใจนะครับเซียนเกมก็เป็นอะไรครับเซียนเกมเป็นอะไรนี่
ครับ ครับผม อาหาร อันนี้ อันนี้อาหารเม็ดมิลเลตนี่แหละครับแต่แต่ไม่มีสีผสม
โอ้เป็นมิลเลต
พวกนี้จะเป็นเม็ดขาวล้วน
เป็นเม็ดขาวล้วน
ใช่ครับ
ไอ้ที่ให้นกหงหยกนี่ใช่ไหม เลยๆเอาเนาะ
ใช่ครับอันนี้ให้นกเขาเลยครับ เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนมากตามที่เราสังเกตที่เราซื้อตามร้านมันจะมีสีดำสีแดง
อ่าใช่ใช่ครับ
แต่มันจะเหลือ มันจะกินเหลือไอ้พวกสีดำ ส่วนมาก
เออ
เพราะว่าอันแต่อันนี้ครับ
มันจะกินสีขาว
มันจะกินสีขาวส่วนเยอะ
อืม
อันนี้มันก็เลยไม่มีขัด เขาไม่ผสมไอ้นั่นนะครับ ตัวเคลือบ เคลือบเม็ดอาหาร
อืม
พวกนี้ก็ใช้ ใช้บ่อยครับ
อันนี้จะเป็นขาวล้วนเลย
ครับ
นะครับอันนี้เป็น อ่าหนึ่งกิโลใช่ไหมหรือเท่าหนึ่งกิโลนะครับที่ที่เซนเกมมานำอ่าอันนี้คืออะไรอีกครับนี่
หนึ่งกิโลครับ ข้าวโพดบดครับพวกนี้
ข้าวโพดบด
ใช่ครับ
มันมีขายแบบแบบนี้เลยไหมหรือว่าเราต้องมาบดเองหรือยังไง
อันนี้ผมซื้อมาให้ไก่ชน มันจะมีพวกเม็ดแตกแล้วก็บดแล้วก็เป็นเม็ดเต็ม
อืม
พวกนี้จะมีโปรตีนโปรตีนเยอะพวกนี้ มันมีเยอะ
เอาไว้สำหรับ ช่วงนก
ใช่ครับ ถ่ายขน
ช่วงนกถ่ายขน
แซมแซมขนเนี่ย
อืมใช้ตัวนี้เลย
พวก ใช่ครับ
คือคืออัดให้เต็มที่
ใช่ครับ
อัดอาหารให้เต็มที่เพราะว่าขนจะได้สวย
ใช่ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็น ข้าวโพดบดนะครับพี่น้องนะครับก็
ครับ
ต้องขอบคุณนะครับผมเซียนเกมนะครับ
ครับผม
ที่มีน้ำจิตน้ำใจนี่แหละครับผมมิตรภาพที่ที่ดีต่อกันนะครับคือสำคัญที่สุด นะครับก็ฝากมือใหม่เซียนใหม่นะครับผมก็ ให้ยึดถือเป็นหลักปฏิบัตินะครับคือมิตรภาพที่แท้จริงนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเซียนเกมครับผมขอบคุณครับผัม
คร บขอบคุณครับ
ครับก็ได้เวลานะครับเอา นกลงแล้วนะครับพี่น้องตอนแรกว่าจะไปหา อ่าลองยัดพุ่มลองดูนะครับว่า มันจะขันไหมนะครับพอดีเดินมาเจอต้นนี้พี่น้องสวยงามมากพี่น้องอู้นุ่น ครับไปแล้วคู่หนึ่ง มาเฝ้านะครับ มาเฝ้าเจ้าเชียงยืน นะครับก็ต้นนี้มันสวยพี่น้องนะครับนี่ ก็เลย เอาขึ้น นะครับก็ ถือว่าโอเคครับพี่น้องก็ ผ่านแล้วครับ นะครับสำหรับเจ้า อ่าเชียงยืนนะครับผม ก็ถือว่าขันดีอยู่พี่น้องวันนี้นะ แต่ว่าต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่านกมันก็คิดว่าน่าห่างไอคือห่างต่อนะครับนกท่านสวัสดิ์มีนกเยอะนะครับ อ่าส่วนมากท่านเอาออกทีละตัวนะครับตัวสองตัวประมาณนี้นะครับ ไปรวมกลุ่มกันก็มีแต่เอาตัวเด็ดๆไป นะครับก็ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับก็ฝากมือใหม่เส้นใหม่นะครับนก ไม่ใช่ว่านกเก่งแล้วไม่ออกนี่ จะเก่งอยู่ตลอดเวลานะครับนกมันจะไม่เก่งนะครับถ้าเกิดท่านไม่เอาออก นะครับ ท่านต้องเอาออกไล่อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่า อ่าเอาไว้ที่บ้านนะครับซุ่มไว้เอาแต่ตัวอื่นออกก็แต่ตัวอื่นออกตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง นะครับก็ต้องไล่ออกเรื่อยๆนะพี่น้องอย่าง อ่าคือไว้นานสุดคืออาทิตย์หนึ่งนี่ก็สักครั้งหนึ่งนะครับก็ยังดีนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับ อ่านี่คือ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆอาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่จะออกออกฝึกออกต่ออย่างเงี้ยนะครับ อ่าถ้าเป็นไม่ได้ก็ อ่าวันเว้นวันหรือว่าสองวันทีนึงสามวันทีนึงนี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เวลาแต่ว่าอย่าให้เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับนกต้องได้ไล่อยู่เรื่อยๆนะครับยกเว้นนกถ่ายขน นะครับ แล้วแต่นะครับอันนี้สูตรถ่ายขนนี่แล้วแต่มันก็ออกใส่เหมือนกัน นะครับเอาขออนุญาตนกลงนะครับพี่น้องครับก็มาลุ้นนกกับเซียนเม็ดอีกครับพี่น้อง นะครับตอนค่ำ นะ ได้ยินว่า นกเข้ากันแล้ว นกต่อก็เงียบนะครับนกป่าอีกตัวสองตัวก็บินออกเหมือนตกใจครับ แต่เซียนเม็ดบอกว่ามั่นใจอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันสู้กันนานเหลือเกิน มันอีก หนึ่งหรือเปล่าวันนี้ นะครับก็ต้องรอชมครับพี่น้องอุ้ยต้น เหยียบไม่เส้นเม็ด ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
ไม่เหยียบ
เข้าสามตัวไหม นั่งมือถึงหน้าถึงนั่นไหม
โอ้โห ไม่เหยียบ
โอ้
สู้กันนานอยู่ใช่ไหมเซนเม็ด
โอ้สู้กันตั้งแต่บักด่วนเลยนะครับ
เป็นถึงชั่วโมงไหม
ตั้งแต่ผมย่างกลับมาผมกลับมากับจามจีเลยมาจอดปุ๊บมันก็ ถามนำกับนกต่อเลยไหม
อืม โอ้ พี่น้องดูต้น <laughs> โอ้
อย่างเออผมว่ามันตายแล้ว
โอ้โหครับสุดๆเลย เอาก็ต้องปีนละ ถ้าไม่ปีนก็ปล่อยไว้นี่แหละ
อืม
<laughs>
เนี่ยเนี่ยบินออกก็ออกแบบเป็นตะย่านเลยแบบตัวนึงไปทางนี้ตัวนึงไปทางนี้เนาะ
อ๋อมันเหมือนตกใจเหมือนพะเนียดลั่นนะเนาะ
ครับ โอ้ย อยากที่บ้าตาย
<laughs> บอกว่าให้เปลี่ยนมาเล่นเศร้าก็ไม่ยอมนะครับผม อ๋อเอา ก็ว่ากันไป
ยังไงล่ะบ้านเนี่ย
นะครับ ตอนลงนี่แหละมันทรมาน <laughs> ถ้ามันติดนี่ยังโอเคอยู่ นะครับเอ่อแต่ว่าถ้าไม่ติดนี่โอ้ย
บ่เปลี่ยนมันคือสิเป็นคือผมตอนนี้แหละครับ
<laughs> ดูครับพี่น้องโอ้แต่ว่า เหมาะนะพี่น้องเหมาะจริงๆนะครับที่คอนเซนเม็ดใสครับ โอ้โห ยอมเลยพี่น้อง ถือว่า ต้นความสูงนี่ระดับต้นๆเลยนะพี่น้อง <laughs> เบอร์หนึ่งเลยนะเซนเม็ด <laughs> โอ้ขึ้นเร็วขึ้นเร็วครับนี่แหละมืออาชีพครับ อ้าว
โอ้ยเว้ยเอ้ย
<laughs> มันจะคูใส่คนนะมันคูใส่คนหน่อย
เป็นหยัง
<laughs>
ตลกบ่ เมื่อยเด้อ รับเรื่องลงเบื้องยี่สิบ
ครับผมก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ได้ลุ้นกันทั้ง สามเซียนนะครับส่วนเซียนเกมกลับก่อนว่าอย่างนั้นนะครับผมอ่า ก็เลยเอากลับก็กลับก็เลยมาดูลุ้นกับเซียนเม็ด นะครับก็ไว้ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรียบทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนเม็ดวันนี้ครับปีนต้นไม้ใหญ่สบายๆครับผมสวัสดีครับ <laughs> เหงื่อแตก